สวัสดีครับ ฝากความรักความห่วงใยให้คุณหมอ ขอแค่เพียงหนักแน่นพอรอปรับฐาน หนึ่งจะได้ประชาธิปไตยโดยเบิกบาน สองกวาดล้างอันธพาลทางการเมือง สามสยบพวกเย่อหยิ่งสิงขี้โม้ พวกโอดใหญ่คุยโตกวนทุกเรื่อง สี่เพื่อได้ให้ประชาไทยทุกมุมเมือง ได้ทบทวนหลายๆเรื่องเพื่อเตรียมการ ท้าพิสูจน์สัญญารักษามัน ว่าจะไม่ทอดทิ้งกัน แปดประสาน หกไม่ตกอกเสียใจเสียอาการ กับการเป็นรัฐบาลไร้ศรัทธา เจ็ดทำได้ในระบบครบทุกเรื่อง ได้จัดการการเมืองมาตรฐาน แปดโอกาสจัดตั้งรัฐบาล ให้ประชาเกษมสารและยินดี เก้าได้เห็นการเกิดและการดับ พรรคบางพรรคจะหายลับสิ้นกลิ่นสี ให้อดกลั้นอดทนให้พ้นปี ก็จะเกิดแต่สิ่งดีอเนกอนันต์ ก็ฝากความถึงคุณหมอขอให้นิ่ง อย่าวนวิ่งวุ่นวายให้มุ่งมั่น ก็เหลือเพียงเพื่อไทยให้สำคัญ กับเจ็ดพรรคกอดคอกันสร้างสรรค์ไทย ความทุกข์ยากยามนี้ใครผู้ก่อ แล้วใครหนอเพื่อไทยหรือพรรคไหน หรือพรรคแฝงในสภาก็ว่าไป ขอเพื่อไทยอย่าไหลหลงจมตัวเอง ภูเล็ก ลำปาง วรรณกรออนไลน์ จงมีสติ เมื่อเจอกับมรสุมชีวิต จงใช้ความคิดเมื่อเจอกับปัญหา จงชนะอุปสรรคทั้งหมดด้วยปัญญา และจงจำไว้ว่าทุกปัญหาอย่าใช้อารมณ์ ขณะนี้ สายตาทุกคู่ก็มุ่งไปสู่ การพลิกขั้วจัดรัฐบาล เอาใจช่วยนะครับ คุณหมอ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ทำงานได้ ถูกใจจริงๆนะครับ